สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูคอกนะครับ multi copper นะครับที่เป็นสีเหลืองนะอันนี้ก็คือ ชุดที่ไล่มานะครับเป็นปลาที่โตแล้วผมก็จะเอาขึ้นนะครับทุกคน ก็เปอร์เซ็นต์การได้เหลืองจะเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกคนไอตัวที่สีน้ำเงินนะครับเป็นลายขาวๆอย่างนี้ก็คือ marble นะครับผมใส่รวมกันนะเพราะว่ามันรอดน้อยนะครับในช่วงหนาวเนาะ ก็ ตัวสีเหลืองๆนะครับ ก็จะออกเป็นอย่างนี้นะครับ มันไล่มาจากสาย multi ด้วยนะครับมันก็เลยแบบบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ออกเป็นสี copper 100% นะครับก็เป็นปลาเหลืองๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยยังออกแบบเป็นสไตล์ copper ธรรมดาก็มีนะครับทุกคน เห็นไหม เป็น cop ธรรมดาก็มีครับโอ้คอกนี้ต้องบอกว่าขี้ตะไคร่เยอะมากนะครับคือเปลี่ยนน้ำแป๊บเดียวนะครับขี้ตะไคร่ขึ้นเพราะว่า แสงแดดนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับบางตัวก็จะออกแบบเป็นคล้ายๆ multicolor บ้างแล้วก็ ออกเป็น cop ก็มีนะครับทุกคนเนี่ยผมตักขึ้นมาเมื่อกี้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตักใส่ถังก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าผมถือกล้องคนเดียวด้วยนะครับแล้วก็จะมาให้ทุกคนดูว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับในคอกนี้เนาะ นี่ตัวนี้เหลืองๆนะครับทุกคนอ้าวไปไหนแล้ว เหลืองๆเห็นไหมหัวเหลืองๆโผล่ขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็แยกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมแยกคัดเกรดไปเรียบร้อยนะครับก็คืออันนี้จะเป็นปลาที่ ออกแนวเหลืองๆหน่อยนะครับ ใส่ แล้วก็ตัวนี้จะออกแบบเป็นแนว copper แล้วก็ออกเป็น multi ธรรมดานะครับทุกคน บางตัวก็จะเป็นคล้ายๆ Galaxy Nemo อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น marble นะครับ marble ที่เป็น pattern นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแฟลชให้ทุกคนดูนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนดูนะครับว่าปลาพวกนี้นะครับมีสายเลือดของ copper อยู่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบเป็น Galaxy สายเหลืองนะครับไม่ใช่ Galaxy Yellow ธรรมดานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู บางตัวก็หางขึ้นแบบเป็นสี cop นะครับเป็น cop เหลืองๆบางตัวก็จะออกแบบเป็นขาวๆนะครับตามสไตล์ copper ผ่าเลยนะครับทุกคนแต่ว่า ผมว่าน่าจะใช้ได้เยอะอยู่นะ ไอตัวนี้ออกแบบเป็นแนว Galaxy Yellow เลย แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับอย่างตัวนี้ก็จะออกเป็นแนว cop เหลืองๆนะครับ ตั้งใจไว้ว่าจะให้มันเป็น copper yellow นะครับ ให้เหมือนกับ Galaxy Yellow แหละแต่เป็นตัวนี้จะเป็น copper yellow แต่ว่าชุดนี้มันก็ออกมาแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่เยอะนะครับทุกคนก็ออกมาประมาณนี้แล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับก็ออกมาแบบเป็นสีอย่างนี้นะครับเป็นสี copper ถามว่ามันขายได้ไหมก็ขายได้นะครับก็แยกกันเอานะครับ ตัวนี้ก็ ฟอร์มอีกสักเดือนกว่าๆนะครับน่าจะได้ใช้นะครับเพราะว่าสีเหลืองเนี่ย เดี๋ยวจะเข้มขึ้นอีกนะครับแต่ว่าเราต้องรอเวลาสักหน่อยนึงนะครับ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ต้องมาเปลี่ยนน้ำนะครับ วันนี้ หลังจากกักตัวมานานก็ได้มาเที่ยวฟาร์มอย่างเต็มตัวนะครับโดยทุกคนครับออกไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆครับบ๊ายบาย